โอ้โหขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็มาอยู่ที่ช่อง โอ เอส Man เค โอ True ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกมบอลเย้ เย้ ก็ผมก็เล่นไปเยอะแหละได้สามโกโคตรเทพ ไปไปเรื่อยๆวิ่ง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  มานี่ เออ เตะ จำไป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 เตะสาครับหลอก ปิ้ว โอ้ ทุกคนห้ามว่าผมว่ากากนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปิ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 ๊บปุ๊บ เรื่อยเรื่อยเรื่อยเข้าเข้า มันเทพ พาดูปุ๊บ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 เตะให้นี่ปีปี อีนปิ้งเข้า เทปเป่า อืมอืมอืม อึ๊ชึบสกันแม่งหงุดหงิด คือมันจะเตะไปหาใครก็ช่างแม่งมันเถอะ เอามานี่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  โอเคจบแล้วผมชนะ
บ้านหมอ
ก็นะทุกคนก็รู้สินะว่าผมโปรหรือผมเล่นปกติ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ
เห็นตามก็รู้แล้วสินะ นี่เลยผมจะแนะนำแอปนี้แอป เบคลี ก็จะเป็นแนวออกเกมแบบ พวกโปรเกมอะไรประมาณนี้นะ ก็ เป็นแอปที่โปรเกมนี่ไงเกมบอลที่ผมโปร ผมโปรไม่ล่าสุด ไอ้นี่แหละ โปรไม่ล่าสุด เฮ้ยตัวฟรี ก็นะผมโปรแบบไม่ล่าสุดมากเท่าไหร่ แล้วก็ลองโปรใน YouTube ดูมันก็บอกโปรได้ทุกคนก็อย่าลืมไปโปรนะ โอเคไหม เออเจ็บคอ โอเคแค่นี้ อืมอืมอืมตัวทองตัวทองมาตัวทองมาเก้าสิบสอง อัปเกรดไป สายเตะ สาย นี่สายวิ่งเร็วมีไหมสายวิ่งเร็ว สายโลกอือฮึ โอ้ยกดผิด อือฮึอือฮึอือฮึ อืมอืมอืม อืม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  ทุกคนลองดูผมฝึกก่อน คนก็จะรู้ ว่าผมเล่นเก่งไหม ปิ๊บปูปู ศัตรูมาปุ๊บ ศัตรูมาปุ๊บปิ้วเตะให้นั่นฮึ อ่ะเตะเลย ปุ๊บศัตรูศัตรูศัตรูมันกันไว้มันกันไว้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปริง
ขมิ้นขาวเราก็อย่าไปกินเยอะแค่นี้ก็พอ
ปุ่ม ปึ๊บสับปึ๊บซึบซึบปึ๊บปึ๊บเตะ อืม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  สองลูกสวยๆสองลูกสวยๆตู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 ข้างหน้าตูข้างหน้าปึ๊บปู ปึ๊บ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 พิว สองประตูด้วย เข้าไป แล้ว อ่ะเอาไป ปึ๊บปุ่ม โอเคไปฝึกสนามจริง สนามจริง เป็นเสื้อ
เชื่อผม ดื่มเลยคุณก๊
ให้เสื้อนี้กลับมาแล้วกัน แล้วก็เป็นเสื้อขาวดำ แดง ขาแดง
แล้วพอจะขึ้นบนเวที
ตรงนี้ตรงแขน ตรงมืออะสีแดงเหมือนกัน วิ่ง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 ไปไป go go ไม่ให้เข้าไปดิโกค่ะ มาเร็ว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 
เหมือนเต้าเจี้ยวเลยคุณผู้ชม
ปุ๊บปุ๊บ
เต้าเจี้ยวหล่นเลยแต่ว่า
สับขาหลอกสับขาหลอก ฮึบฮึบ ฮึบดำไปเรื่อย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  go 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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนครั้งนั้นไปปุ๊บ ไกลขึ้นไกลขึ้น ไอชุมไรเจ็บเจ็บ ก็อย่าลืมนะไปดูคลิปที่ผมบอกว่าโรงเรียนผม โรงเรียนผมชื่อโรงเรียนวัดมหาวนาราม หรือว่ามหาเทียน ไปไป ห้ามเรียกว่าผมว่ากากนะผมไม่ได้กากนะ ผมเล่นเก่ง จึดจึดจึดอย่านะเฮ้อ เข้า ลูกสอง กูมันเทพครับ โทษครับที่ใช้คำหยาบ ผมมันเทพครับผมมันเทพ ไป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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อี เอ็น เตะพุงเอ้ยสกัดเหรอ มา เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เอามาเอามานี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระดิ เตะอืมอ้าวเตะออก เออผมมันกากผมมันกระจอก
คืออย่างนี้ฮะเขาซื้อของเท่าไหร่แปดสิบบาท
มงมงมง
ใช่ไหม
ปุ้งจริง
แกทอนสี่ร้อยยี่สิบ
ไปไหนไม่เอาไม่ให้อึ๊บจุ๊บปุ๊บปูอ้าว ก็คุณว่าผมกาก อึ๊บ อือ เอาเร็วไปเอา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  วิ่งช้าเกิน เดี๋ยวผมต้องอัปเกรดตัวอื่นละ ปิ้ว เดี๋ยวไอแอปนั้นผมทิ้งลิงก์ไว้เตรียมด้านล่างให้นะ คิดปะ เอามาเอามาให้นี่เอานี่เอามานี่เฮ้เฮ้เฮ้ เอาไป ไปเรื่อยๆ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 เอ้ยอีอีอย่า เตะ
กระทรวง
เตะโดนอันนี้เออเข้าตามประตู
โลก และผู้จัดการบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยและยูโรไชน่า
ผมมันเทพเกินนะครับผมมันเทพครับผมมันเทพ
ลงนามในสัญญาการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็นเอ
ไปเรื่อยๆมาเอา
จำนวนยี่สิบ ล้านโดสส่งภายในไตรมาส
เคเปลี่ยนทีม
สี่ ปีนี้ พร้อมย้ำวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคจากสหรัฐ
มันจะมีแบบพวก
หนึ่งล้านห้าแสนโดส
โฆษณาสิบแปดบวกจริงๆนะ
จะมาถึงในปลายเดือนนี้
เตะให้นั่นไป
บุคลากรทางการแพทย์
ปึ๊บไปทางนู้นไปงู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 นอีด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 
และยังมีแผนสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มเติมอีกห้าสิบ ล้านโดส
ยิงยิง
หน้า
เออไป
ขสมก.
ไปเรื่อยๆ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 
จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการรถโดยสาร
go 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 go
ประจำทางไม่เกินร้อยละห้าสิบ
go สาม Power Ranger
ของความจุผู้ใช้บริการที่กำหนด
go สาม Power Ranger Oh shit it be going
พร้อมปรับเวลาให้บริการเป็นตีห้าถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
Oh shit it be going Oh my god Oh my god
และเพิ่มความถี่ การปล่อยรถในช่วงเวลาเร่งด่วน มีผลพรุ่งนี้เป็นต้นไป
แกจะเอาไปไหนไม่ได้ นอกจากจะอยู่ในมือฉัน
ผู้ว่านครราชสีมาลงนามคำสั่ง
ไม่นะนาย เอ้ามันเตะออก
ฐานระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของ
ส่งให้ใครนะไอ้นู่นตึ๊บเอามาไปเอา
ปิดโรงหนัง สวนน้ำสวนสนุก สระว่ายน้ำฟิตเนส
วิ่ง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 
สนามมวยร้าน ไทย ส่วนร้านอาหารร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดโต้รุ่งเปิดได้ถึง
อย่าบังอาจมาแย่ง เออเอาไป
ยี่สิบเอ็ด นาฬิกามีผลตั้งแต่วันนี้
เอาหัวมง หัวมงหัวมง
ขณะที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ปิ้ว
ประกาศแจ้งให้ประชาชนที่ไปรับประทานอาหารที่ร้านขวัญข้าว
น่าเตะสักสองขีดนะ
ระหว่าง สี่ถึงสิบเจ็ดกรกฎาคม
ปิ้ว
เข้ารับการตรวจคัดกรอง
ฮึบมง
หลังพ่อครัวและพนักงานติดเชื้อแล้ว หกราย
ฮึบจ่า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 
พบมีกลุ่มเสี่ยงมากกว่า หนึ่งพันราย
อ่ะเอาไป เอาไป ฮึบเตะ ไม่เข้า เดี๋ยววะ เตรียมพร้อมมงมง อ่ะเอาไป เรื่อยๆวิ่ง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 ไปไปตูนวิ่งไปไปตูนวิ่ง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 ไปไปตูน ชนะ เชื่อใจผมผมเป็นเทพครับผมเป็นเทพ ใครว่าเทพมัน ไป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 ปิ้ว ชิปหายละชิปแล้วชึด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 อย่านะ แต่อย่าคิดว่าแกจะสามารถแย่งจากบอลไปจากฉันได้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปึ๊บเบรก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 พิวให้นู่นไป เรื่อยๆห้ามให้ห้ามให้ใครดักหน้า ถ้ามีคนดักหน้ามันจะสามารถแย่งบอลเราได้แล้วมันก็จะสามารถสกัดได้ อย่างเงี้ยแหละ
เรื่องของการช่วยย่อยให้โมเลกุลเล็กลง
มันเตะออก
หลายคนเนี่ย
คนทิ้งบอล
เป็นฟรี
ไอ้เนี่ย
ทานแล้วท้องอืด
อ่ะเตะไป
ยีสต์เหล่านี้ครับช่วยได้ฮะแต่ว่าตอนนี้ครับคุณแพมมารอเราแล้ว
ไม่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 แม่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 
วันนี้นะคะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ปุ๊บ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 ปิง เข้าอยู่แล้ว ไม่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  เอาไปก่อน ด้านหลังก่อน อย่า อย่าคิดว่ามันจะสกัดได้
เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ห้าม
เตะมาเถอะ
แล้วก็เมื่อกี้นี้
เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ ปิ้งกง
คืออะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่า
มันก็เตะแล้วเราก็แม่งมุงเข้ามันแล้วก็เตะเตะบอกไปไปไป
สวัสดีค่ะ
อ้าวโอเคเราชนะ สิบประตู
แตกต่างจากร้านอื่นตรงที่นะครับขนมปังของเราเนี่ย
สิบสิบสองสิบหก
artisan bread ก็คือว่า
เราเนี่ยมีผู้โอเค yes
นะครับซึ่งเป็นยีสต์ธรรมชาติ
อะไรอ่ะให้ทำอะไร
กับน้ำแค่นั้นครับ
แค่นั้นเลย
กระบวนการ
อือฮึอือฮึเอาไปแพง เอาเต็มสุดได้แค่เก้าห้า เท่าไหร่นะ แปดหมื่น
ช่วยในเรื่องการย่อย
หมักนานมากนะแต่ว่ากินแล้วมีประโยชน์คือช่วยย่อยเนี่ย
เพราะว่า
อีก
เนี่ยบางทีอาจจะใส่สาร
อีก
ลูก
สนามเราต้องไม่แห้งเหี่ยว
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นทำให้ผู้บริโภค
โอเคทำเสร็จแล้ว
แต่ที่ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลย
แบบนี้หมดเลยนะคะใช่ไหมคะ
สนามสำเร็จ ไปแข่งกันต่อ Energy เรายังไม่ได้เต็มเลยเราต้องอัพ Energy ก่อน นี่ Energy ปึ๊บ Energy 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 ตัวนี้ตัวจี๊ดนะเนี่ยไอตัวเนี้ย
ห้าสิบบาท
เออไม่ใช่ตัวนี้ เออ Energy Energy
อะไรอะนะ
มีไหนที่ต้องการ Energy ไหมตัวไหนตัวไหน
เห็นว่าด้านหน้านี่คือดูวัยรุ่นมาสีสันสวยมาก
เอาเก็บตัวนี้ก่อน
หน้านี่ก็จะเป็นพวกครัวซองต่าง
แล้วมันจะแก่
ทางร้านเราเนี่ยจะมี
สายจับ
ทั้งหมดเนี่ย
อ่ะฮะ
สิบกว่าหน้าเลยครับ
สายวิ่ง
เยอะขนาดนั้น
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือก
ไม่พอแล้วโอเค
ชอบทานรสชาติ รสชาตินี้อะไรอย่างเงี้ย
มีตัวเทพๆไหมในร้านค้าไม่มีอะไรเลย แห้งเหี่ยวเกิน
รสชาติไหนขายดีสุดครับ
นี่ไง energy เราเอ้ยมีตัวนึงยังไม่เต็ม
อ๋อนี่เหรอ signature ของทาง
ตัวไหนอะ เก้าสิบเอ็ดใช่ไหม นี่ไง หนึ่ง
ครัวซอง
ถ้า energy ไม่เต็มผมก็ไม่ไปแข่ง ไอไอตานี้จบปุ๊บแล้วก็จบคลิปเลยนะ คลิปปะ ไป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 ก้อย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 
ขั้นตอนการผลิตเลยเห็นว่ามีการใส่เนย
อย่านะแกอย่าคิดว่าแกจะสกัดได้
อ๋อ
โอ้จริงๆไอพวกนี้จี๊ดจริงๆจี๊ดจริงๆจี๊ดจริงๆไป อย่าให้มันแย่งได้เพื่อน นายคือความหวังของหมู่บ้าน นายต้องทำได้ เย้
หอมของอัลมอนด์ตัวครัวซองจะมีความนุ่มด้วยกรอบด้วย จะหอมหอมอัลมอนด์มากคุณ
วิ่ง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  อุ้ย อีสะดุดขา
ไม่ได้มีแค่ขนมปังใช่ครับ
เอาตัวนี้มา
ใช่ครับที่ร้านจะไม่
แล้วก็สกัดบะ
ครับก็จะมีเป็นพวกเมนู breakfast นะครับแล้วก็จะเป็นพวกเมนูแซนด์วิชครับ
เออเอาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยวิ่งต่อไป วิ่งห้ามวิ่งห้ามหยุดวิ่งต้องไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป
แล้วก็จะใส่
เข้าอีกแล้ว
เครื่องต่างๆเป็น
ก็มันเทพ
แซนด์วิช
ดูนะดูภาพช้าเอ็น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 ปุ๊บปิง เอ็น ปุ๊บปิง ปิวปิงเข้า ไปไปเรื่อยๆวิ่ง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 จะไม่มีทางที่จะได้บอลกูไปจากกู ได้ขอโทษครับที่เสียบหยาบ เฮ้ยเอาบอลมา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  เออเอาไป ส่ง ส่ง
หายากปรุงส่งแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ด้วยใช่ครับก็จะมีประโยชน์ในเรื่อง
นั่นดำไปนู่นนเออเอาไป อ้า เตะให้ดำทำไมมันเตะให้โก เฮ้ยหัวมงเอา เอาไปไปเรื่อยๆเอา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 ไป เอาไปเรื่อยเอาไปเรื่อย คนมันเทพ
เมนูอาหารเช้าที่แบบว่าราคาเท่าไหร่บ้างครับ
เอออีกถ้าอีกถ้าตรงนี้เป็นเลขสี่ก็ขอจบคลิปเลยนะ อุ้ย
เป็น English muffin นะครับของทาง
เออปิงวิ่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 งเอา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  วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ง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 ี้ แล้วก็เปล่า โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ